ค่ะพี่อุ๊ดค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านครับ
เชิญเลยพี่อุ๊ดตอนนี้ตลาดก็
Next
Next
อืม
บี วาย ดี อี เอ
กลุ่มนี้ชอบมาตอนตลาดลบฮะ คือตอนแรกผมก็กับผมเป็นห่วง
<laughs> เป็นเป้าเป็นเป้า
อย่างหนึ่งนะ ผมเป็นห่วงตอนข่าวของเมื่อวานเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนี่ที่เรื่องของธุรกิจ
เออ
อี วี เนี่ยของของจีนเองเขาบอกว่ามันมันเติบโตช้ากว่าที่คิด แม้กระทั่งโตโยต้าเองก็บอกมาก่อนหน้านี้แล้วว่าตัวของเขาเองเนี่ย
อืม
เขายังไม่ไม่ไม่ขับดันกับอ่า อี วี อย่างเต็มที่ นะครับ แล้วก็มีคนคาดการณ์กันบอกว่า ตอนนี้เนี่ยทำไปทำมาแล้วเนี่ยต้นทุนหรือว่าราคาขายรถ อี วี เนี่ยใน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 ทั่วโลกเนี่ยหรือว่าโดยเฉลี่ยเนี่ย จะไม่ถูกไปกว่ารถน้ำมันจนกว่าจะถึงปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งหมายความว่าอีกประมาณ สามสี่ ปีเลย เพราะฉะนั้นข่าวนี้มันจะเป็นข่าวดีกับคนที่ อยู่ในธุรกิจพวกพวกชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ เพราะว่าของไทยเองส่วนใหญ่แล้วยังไม่ได้ปรับตัวเท่าไหร่ อย่างเคสของ อี เอ หรือว่ากลุ่มพวก เน็ก เนี่ยหรือกลุ่ม อี เอ เนี่ยนะครับ ก็จะมีธุรกิจที่ไปอิงอยู่กับ ตัว รถโดยสาร ซึ่งอันนี้ผมผมบอกว่าต้องแยกแยะครับ
รถบัส
ต้องแยกแยะ
อืม
ว่ารถยนต์นั่งก็แบบหนึ่ง รถยนต์นั่งนั้นมันอยู่บนอุตสาหกรรมของโลก มันอยู่บนเศรษฐกิจโลก การเปลี่ยนแปลงการอะไรพวกนั้นอยู่บนเศรษฐกิจโลกว่าควรจะซื้อไม่ซื้อนะครับ วันนี้ต้นทุนระหว่างการซื้อ อี วี ในในในมุมของรถรถรถโดยสารทั่วๆไปก็ก็ยังไม่ได้คุ้มกว่าเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วที่สำคัญจริงๆเนี่ยคือคนน่ะ คือผมเคยนับผมผมนับเอาง่ายๆนะ ถ้าเกิดรถ อี วี จะมาแทนรถน้ำมันได้เนี่ย คุณต้องรอเจ็ดปีคำว่าเจ็ดปีคือคนซื้อรถไปแล้วเนี่ยกว่าจะขายรถเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าปีเขาถึงขายขายเพื่อจะไปซื้อตัวใหม่ ซึ่งอ่า อี วี เพิ่งเข้ามามีในตลาดจริงๆอ่ะประมาณสักสองปีนี่เองต้องรออีกประมาณ สี่ห้า ปีนึงคนถึงจะเข้าไปซื้อแบบจริงจังวันนี้เราจะเห็นยอดขายรถ อี วี เดือนนึงน่าจะหลักพันหลักหมื่นเองมั้งไม่เยอะครับไม่เยอะงั้นเอาเป็นว่า Next อี เอ พวก บี วาย ดี พวกเนี้ยเขาเดินเดินด้วยเรื่องของการส่งมอบรถ โดยสารนะครับซึ่งเขาเขาได้ประมูลเส้นทางมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวทั้งแม่ทั้งลูกก็จะได้กันทั้งเชนเลย นะครับราคาหุ้นที่ขึ้นไปนั้นก็ไม่ไม่น่าจะ แปลกประหลาดอะไรเท่าไหร่แล้วก็ใน บี วาย ดี เองอาจจะอาจจะกลับไปเห็นสิบห้าบาทอีกทีหนึ่งหรือว่า Next อาจจะ อาจจะเห็นยี่สิบบาทอะไรอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นภาพอุตสาหกรรมซึ่งซึ่งดูแบบของไทยเองมันมันได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับได้ประโยชน์ตรงนี้แหละตรงที่เราต้องเปลี่ยนรถมาเป็นรถโดยสารนะครับอ่ะ นี่คือมุมของของตัวหุ้น เรื่องตลาดหลายคนก็อืมทำใจนะกับกับตลาดที่
ค่ะ
อยู่ในสภาพที่ที่แบบนี้เนี่ยผมว่า ก็เหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะเอาเป็นว่า โดยสรุป มีเวลาไม่เยอะอ่ะโอเคโดยสรุปนะผมพูดอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดนึงจะพูดได้ง่ายๆนะครับ
ค่ะ แชร์ได้เลยค่ะ
นิดหนึ่งนะโอเคครับอ่ะ หน้าจอนะ อ่าตลาดตอนนี้ ทั่วโลก ลงมากลับจะถึงปีหนึ่งเก้าหมายความว่าตอนนี้ การทรุดตัวลงของตลาดหุ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีของทั่วโลกเนี่ยลงมาเกือบจะที่เดิมแล้ว หมายความว่าลงอีกไม่เยอะ นะครับหมายลงความว่าลงอีกไม่เยอะแต่ว่าจุดต่ำสุดเนี่ยเราพยายามจะหาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังยังยัง ตอนแรกที่เปิดผมจะใช้คำว่า เราตอนแรกเรามองเห็นเงานะเห็นเงาตัวเองบนพื้นแล้วก็คือเรามองเริ่มเห็นจุดต่ำสุดแล้วแต่เอาจริงๆแล้วพอ พอเข้าไปใกล้ๆเนี่ยก็เงาตัวนั้นก็ขยับออกไปอีก นะครับเพราะว่าสถานการณ์โลกเนี่ยหลายตัวเนี่ยมันยังไม่นิ่ง นะครับยังไม่นิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อหรือว่าแม้กระทั่งสถานการณ์ยูเครนซึ่งเป็นตัวผลิตเงินเฟ้อ หรือแม้กระทั่งจีนเองเนี่ยก็ไม่ชัวร์ จีนตอนแรกเราคิดว่าจบแล้วนะเรื่องโควิด หรือว่าทุกอย่างมันโอเคแล้วปรากฏว่าสหรัฐเติมไฟเข้าไปอีก ไปเล่นงานหุ้นของจีน นะครับเล่นงานหุ้นเทคของจีนอีก ก็คือเล่นงานผ่านการจำกัดพวกพวกการอ่าการซื้อชิปจากตัวตัวสหรัฐไปยังจีนเนี่ย มันก็เลยทำให้วันนี้ตลาดหุ้นจีนเองซึ่งเปิดเป็นวันแรกหลังจากหยุด Golden Week มาเนี่ยก็ลงไปเลยเพราะฉะนั้นสถานการณ์โลกวันนี้หรือโดยรวมทั่วๆไปเนี่ย ยังไม่ได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของตัวตลาดหุ้นเองเนี่ยเรามองว่า support ของตลาดเองตอนนี้ยังยังถอยลงนะตอนแรกเราถอยมาเรื่อยๆจากประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้ เราถอยไปผมว่ามันอยู่ในโซนน่ะโซนจริงๆอ่ะน่าจะประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หกสิบแถวๆอ่ะห้าร้อยห้าสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ยแถวๆนี้แหละ น่าจะน่าจะพอไหว แต่ถ้าเกิดดูจากน้องฟังอย่างน้องไอซ์พูดเมื่อกี้น้องไอซ์บอกว่าหลุดหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ถือว่าจะเสียทรงใช่ไหมก็เดี๋ยวก็รอดูรอดูกันแล้วกันครับว่าเมื่อวานเมื่อวานศุกร์นั้นปิดไปหนึ่งห้าเจ็ดเก้าวันนี้เนี่ย จะยัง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 สามารถจะงัดขึ้นไปหรือว่าไปยืนได้เหนือหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์หรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าโซนของเราเนี่ยโซนที่เรียกว่าปลอดภัยโซนที่หนึ่ง
ค่ะ
อยู่ห้าห้าศูนย์อยู่หนึ่งห้าห้าศูนย์ถึงหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ประมาณนั้นไม่รู้ตรงไหน นะครับไม่รู้ตรงไหนที่สำคัญที่สุด
อืม
ที่ทำให้อ่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ตลาดอาจจะไม่ค่อยดีเนี่ยมันมีเหตุผลไม่กี่เหตุผลหรอกแต่เหตุผลสำคัญที่สุดคือ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการ การรายงานทั้ง ประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับเป็นสัปดาห์ของการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่เรียกว่าตัวเลขสำคัญตัวหนึ่งคือเงินเฟ้อของสหรัฐ นะครับก็ถึงแม้จะถูกคาดว่าตัวเลขอาจจะไม่ได้สูงไปกว่าเดิมมากแล้วก็ตัวเลข inflation ที่เป็น headline หรือ inflation ทั่วๆไปคือเงินเฟ้อทั่วๆไปลงแต่ inflation ที่เป็นพื้นฐานก็คือคำว่าพื้นฐานคือไม่รวมน้ำมันกับพวกอาหารพวกนี้ขึ้น มันสำคัญตรงไหน รายงานตัวเลขนี้จะรายงานวันที่สิบสามครับ สิบสามคือวันหยุดของเรา
หยุด <chuckles>
วันหยุดของเราครับ
เออ
แล้วก็
ค่ะ
อ่า สองครั้งที่ผ่านมา หลังจากรายงานตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐ หุ้นลงแรงมาก
อืม
หุ้นลงแรงมากครับ เพราะว่าการรายงานตัวเลขของเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ย มันไปทำทุกๆ สองสาม ครั้งที่ผ่านมา มันไปทำให้พีคคาดการณ์ปีหน้าของดอกเบี้ยเงินเฟด ของดอกเบี้ยเฟดเนี่ยกระเถิบขึ้น ตอนแรกอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย สองครั้งก่อนหน้านี้กระเถิบขึ้นไปเป็น สี่จุดห้า สี่จุดหก ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีใครกล้าเบสครับ แล้ววันนี้ตัวแปรอื่นๆของตลาดก็ไม่มีตัวไหนดีด้วยนะครับราคาหุ้นมันมีดีอยู่อย่างเดียวคือหุ้นมันลงมาเยอะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตัวแปรอื่นไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันเนี่ยสูงๆเนี่ยมันไม่ค่อยดีต่อตลาด มันดีต่อสผ.แต่มันไม่ดีต่อตลาด
ค่ะ
มันก็ทำให้คนไม่กล้าเบส เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลหลักๆเลยครับ ที่ทำให้ สาม วันที่เราจะเทรดเนี่ยเป็น สาม วันที่เรียกว่า ผมว่าทุกคนแบบเทรดวันนี้จดไปได้เลยครับ ว่าหุ้นตัวไหนที่ขึ้นวันนี้ พรุ่งนี้อาจไม่ใช่
อืม
มันจะเป็นอย่างเงี้ย สาม วันอาจจะมีหุ้น สาม ชุดเล่นนะครับ ยกเว้นสผ.อาจจะยืน อาจจะยืนหนึ่งอยู่บน บนตลาด แต่ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าที่ผมบอกอะ วันนี้ขึ้นได้ พรุ่งนี้ก็ลงได้ มันตอนนี้ตลาดจะเป็นแบบนั้น มันคนที่ลงทุนในตลาดตอนนี้เนี่ยก็คงต้องเล่น เน้นเป็น เป็น เป็น trading เป็นหลักเลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก คือ direction ตลาดไม่มีลบมากกว่าบวก จับตาดูแนวรับสำคัญ
อ่ะ
หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะครับ trading เนี่ย ถึงแม้เราจะบอกว่า เอ๊ะ เล่นสั้นๆเถอะ ไปดูตัวเล็กๆลงลึก อาร์ ซี แอล คาราบาว บ้านปู พวกนี้ลงมาลึก บ้านปูวันนี้ลูกหุ้นเข้านะครับ ก็หลายคนก็กลัวกันว่าหุ้นเข้า หนึ่งพันหกร้อย ล้านหุ้น หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนเดิม แล้วจะทำให้หุ้นมันตกแรง ผมว่ามันจะตกก็ตกตอนที่หุ้นยังไม่ขึ้นนี่แหละ ตอนที่ลูกหุ้นยังไม่เข้าอ่ะ แต่พอลูกหุ้นเข้าก็ ก็อาจจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง แต่
ยืนเออ
แต่ยืนนะ ยืนวันนี้ แต่อย่าเพิ่งวางใจครับ เพราะว่าหุ้นจำนวน
อืม
หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านหุ้นเนี่ย มันเยอะมากครับ
ใช่
มันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เช้าอาจจะบวก แต่ว่าไม่แน่ฮะ ผมว่าตลาดอาจจะต้องใช้เวลาระยะหนึ่งในการ ในการ ในการรับหุ้นตัวนี้เข้าไปในพอร์ต อาจจะเวียน อาจจะ อาจจะเหนื่อยๆหน่อย เหนื่อยๆหน่อยประมาณอีกระยะหนึ่ง ราคาหุ้น
ค่ะ
อ่า บ้านปูเองก็อาจจะไปไหนลำบาก แล้วก็โชคไม่ค่อยช่วยด้วยตรงที่ว่าราคาหุ้นบ้านปูเองนั้นเนี่ย ราคาถ่านหินในตลาดโลกมันลงมา สามร้อย กว่าเหรียญ มันก็เลยทำให้ตลาดเป็นอย่างนั้น แต่ผมว่าโดยรวมองค์รวมของบ้านปูเองไม่ได้เสียทรงอะไรไปมาก แค่มีปัญหาเรื่องลูกหุ้นนิดหน่อยนะครับ ราคาถ่านหิน สามร้อย กว่าเหรียญ แต่ว่าราคาถ่านหินที่ขายที่อินโดนีเซียนั้นทำ new high นะครับ เพราะว่าราคาประกาศล่าสุดเนี่ย
อืม
new high เลย ถือว่าดีมากๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบ้านปูเสียทรงแค่ลูกหุ้น ตัวอื่นๆไม่เท่าไหร่ ผมว่ายังโอเคอยู่นะครับ มันเนี่ยทรงการเล่นจะประมาณนี้คือเล่นหุ้นราคาลงมาลึก หรือไม่ก็เล่นหุ้นฝรั่งเล่น ผมไปนั่งศึกษาดูว่า เวลาหุ้นที่ฝรั่งเขาซื้อขายเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเกิดเราไปดูตัวหุ้นจริงๆเนี่ยเวลาผมให้ดูนิดนึงนะครับ เวลาที่หุ้นฝรั่งเขาซื้อเขาขายกันเนี่ยอ่ามันจะมีซื้อกับขาย นะครับถามว่าในจังหวะที่ตลาดลงเราควรซื้อหุ้นที่ฝรั่งซื้อหรือขาย บางคนหรือแม้กระทั่งผมเองเคยเข้าใจนะว่าเราควรจะซื้อหุ้นที่ฝรั่งขาย เพราะอย่างน้อยที่สุดเขาขายไปแล้วเขาอาจจะซื้อกลับ แต่มันไม่ใช่ครับ ที่ผมดูมาตลอดกลับกลายเป็นว่า ให้ซื้อหุ้นที่ฝรั่งซื้ออยู่ ก็คือฝั่งซ้ายมือเขาซื้อตัวไหนเราซื้อตามตัวนั้น นะครับซื้อไหนตัวไหนก็ซื้อตามตัวมันมีโอกาสใช้คำว่าโอกาสจะได้มากกว่าเสีย เพราะตรงนี้เนี่ยฝรั่งเขาลุยซื้อหุ้นพวกโรงพยาบาล บี เอช บี ดี เอ็ม เอส พวกเนี้ยมันก็ยังลงมาบ้างเดี๋ยวก็ขึ้นไปลงมาบ้างแล้วก็กลับขึ้นไปมีไฮตลอดสผก็ก็มีซื้ออยู่ตลอดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าหุ้นพวกนี้จะเป็นหุ้นที่ฝรั่งเขาเขาเล่นกันก็ก็พยายามจะดูตรงนั้นไปกันแล้วกันนะหุ้นที่ฝรั่งเล่นนะครับคราวนี้มาดูในมุมอื่นบ้างคราวนี้เนี่ยในมุมของ การลงทุนอื่นๆ หุ้นในกลุ่ม น้ำมันขึ้น เล่นหุ้นตัวไหน ตัวหลักๆที่เล่นหุ้นตามน้ำมันเนี่ยให้เล่นสผเป็นหลัก บ้านปูเป็นกรณีหนึ่งนะครับบ้านปูเป็นเรื่องของลูกหุ้น อ่าให้เล่นสผเป็นหลัก นะครับกลุ่มโรงกลั่น เล่นได้นะครับเล่นได้งบงบงบไตรมาสที่สามไม่น่าจะดีเท่าไหร่เพราะว่ามี stock loss นะครับแล้วก็อาจจะมี เอฟ เอ็กซ์ loss เข้ามาด้วยเพราะว่า บาทอ่อนตั้ง หกเปอร์เซ็นต์ แต่โรงกลั่นเนี่ยหลายตัวนะครับราคาลงมาลึกนะครับถ้าเกิดถามว่าผมชอบตัวไหน ผมจะชอบตัว บางจาก นะครับผมว่าบางจากเองเนี่ยราคาลงมาค่อนข้างจะพอควรนะบางจากบางคนบอกว่า ไปเล่น เอส โอ ดีกว่าหรือ เอส พี อาร์ ซี ก็แล้วแต่นะก็แล้วแต่แต่ว่าโรงกลั่นเนี่ยพยายามจับไซส์เล็กๆเล่นนะฮะก็ก็แล้วแต่แล้วแต่สไตล์การเล่นนะแต่ว่าผมสำหรับผมเองผมมองไปที่ตัวบางจากมากกว่านะฮะก็บางคนเนี่ยไปบอกว่าชอบ เอส พี อาร์ ซี มากกว่า อะไรแบบนั้นนะครับหุ้นน้ำมันเล่นสผอาจจะแอบไปเล่นโรงกลั่นก็แล้วแต่โรงไฟฟ้าปิโตรอย่าเพิ่งยุ่ง อย่าเพิ่งยุ่งครับโรงไฟฟ้าโดนเรื่อง valuation โดนเรื่องของต้นทุนแก๊สนะครับปิโตรเคมีโดนเรื่องราคาน้ำมันนะครับอย่าเพิ่งยุ่งกับกลุ่มพวกนี้ รอให้สะเด็ดน้ำแล้วเราให้เล่นนะครับอิเล็กทรอนิกส์ เอ่อเมื่อวันที่หก คือวันพฤหัสเนี่ยหลายคนแบบ เกือบพลาดนะ คือหุ้นที่ลงมาลึกเป็น bottom อ่ะดีดกลับ คาราบาวเรื่องขึ้นมาแรงมากนะครับแล้วก็หลายๆตัวเนี่ยงัดกลับหมดเลย แต่ก็วันเดียวครับวันเดียวแล้วจอดนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมจะเน้นแค่ตัวกลุ่มนี้กลุ่มเดียวกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ยังไม่พ้นพงน้ำนะครับยังยังเป็นกลุ่มยังมีความเสี่ยง เพราะว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยตอนนี้จีนเอง อ่ายังไม่ได้เปิดประเทศจีนเองเนี่ยธุรกิจของเขาเนี่ยอ่าถ้าเกิดใครตามเมื่อวันช่วงวันวันวันหยุดเนี่ยจะพบว่าตัวตัวจีนเองนั้นเนี่ยสหรัฐเองมีการออกมาตรการเข้มขึ้นกับเรื่องการห้ามส่งออกชิปไปที่จีนในบางรุ่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนเองมาบอกว่าถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ย เขาจะแย่มากมันจะลากธุรกิจของเขาอะลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวจีนเองนั้นเนี่ยมันยังมีความเสี่ยงเรื่องเรื่องของตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งไปลิงก์กับรถยนต์ไปลิงก์กับ ยุโรปไปลิงก์กับอะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับ เค ซี อี ฮาน่า เนี่ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งแตะกันแล้วกันอ่ะส่วนใหญ่แล้วเป็นตัวห้ามเกือบทั้งนั้นเลยเพราะว่าผมถึงบอกว่าวันนี้ที่เล่นกันน่ะเป็นการเล่นแบบแบบอะไรอะเล่น trading เป็นหลักนะครับเห็นหุ้น most active เล่นตัวไหนอาจจะพอเล่นตามได้หรือไม่ก็เล่นตามสไตล์เดิมนะคือไปซื้อตอนบ่ายแล้วขายตอนเช้าผมว่าก็น่าจะได้นะตอนบ่ายซื้อบ่ายขายเช้าเนี่ยผมว่าเป็น strategy ที่อาจจะเหมาะนะครับในมุมของเราวันนี้เนี่ยเราเราเราเอาหุ้นพอร์ตเข้าพอร์ตแค่ตัวเดียวนะคือ เอ็น อี อาร์ นะครับตัวเดียวแล้วก็สวัสดิ์ F Smart พีเชียสบ้านปูปตทสผเรามีอยู่แล้วนะครับก็ก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับวันนี้บ้านปูเห็นว่าเรามี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะที่สุดแล้วก็ราคาเริ่มงัดกลับขึ้นมานะครับเราเรา loss กับตัวบ้านปูไปพอควรในช่วงที่คนตกใจเรื่องของลูกหุ้นนี่แหละเราขายหุ้นตัวบ้านปูออกมาอ่ะเดี๋ยวผมดูเนอร์ตัวเดียวก็พอนะอ่ะเนอร์กับตัวบ้านปูแล้วกันว่าถ้าเล่นจริงๆแล้วเนี่ยจะไปแค่ไหนนะครับแล้วก็สผด้วยเนอร์เนี่ยที่เราเอาเข้าพอร์ตเนี่ยมีเหตุผลเดียวเองถึงแม้เราจะไม่ค่อยเราจะกลัวจีนนะแต่เราเราเห็นว่าหนึ่งคือราคาหุ้นลงมาลึกมาก
อืม
ผลประกอบการเนี่ยไตรมาสนี้ร้อยน่าจะร้อยห้าสิบหรืออะไรไม่ไม่เอ้ยโทษทีโทษทีขอดูนิดนึงโทษทีครับโทษทีครับ
ไหนไหนไหน
เนื้อนิดนึงนะเดินนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราเริ่มมีการทำ เอ็น โอเคนิดนึงครับเนอผมไม่คือกำไรกำไรกับไตรมาสสองกับสามไม่ได้ต่างกันมากไม่ได้แยกกันแล้วกันนะครับแล้วก็ราคาลงมาลึกเนี่ยผมว่ามันมันโอเคนะครับกับเนอก็ตอนนี้ก็ถ้ามองเป้าเองเนี่ยก็คงกลับไปเทรดแถวๆใกล้ๆประมาณใกล้ๆหกบาทนะครับล่าสุดคือห้าบาทหกสิบเป็นธีมของการลงลึกนะครับส่วนบ้านปูเองนั้นเนี่ยนะครับก็แน่นอนฮะราคาหุ้นก็ถือว่าลงมาลึกเหมือนกันนะครับแล้วก็โลของเขาเนี่ยเมื่อหลายวันก่อนอยู่ที่ประมาณสิบสองบาทสิบผมว่าตอนนี้เนี่ยราคามันตั้งทรงแบบนี้เนี่ยน่าจะพอเล่นได้ดูต้านแรกนะผ่านสิบสองบาทแปดสิบก็จะถือว่าคงไปกลับไปเล่นแถวๆประมาณสิบสามบาทสามสิบอีกครั้งหนึ่งหรือสิบสามบาทห้าสิบอีกครั้งหนึ่งนะการการวางทรงของตัวบ้านปูนั้นเป็นการวางทรงที่ค่อนข้างดีแต่ยังไงก็ตามนะครับอย่าลืมนะจุด cut loss ของเขาเนี่ยถ้าหลุดสิบสองบาทอาจจะต้อง cut ด้วยนะครับก็ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงสถานการณ์ตลาดยังยังไม่ค่อยนิ่งนะครับบางทีบ้านปูก็ไปโดนจากเรื่องของตลาดส่วนสผนะแถมอีกนิดนึงสผเองเนี่ยรอบนี้ผมเชื่อว่าไม่ทำ new high บอกก่อนเลยไม่ไม่เชื่อว่าไม่ทำ new high เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาน้ำมันดิบนี่แหละเป็นตัวสำคัญวันนี้น้ำมันดิบอาจจะยังสูงอยู่แต่ว่าน้ำมันดิบเนี่ยถูกอ่าผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกินร้อยเหรียญได้สำหรับตัวเบนซ์นะดูตัวเบนซ์นิดนึงเบนซ์วันนี้เนี่ยเก้าสิบเจ็ดเหรียญผมว่าไม่ไม่น่าเกินร้อยหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเกินร้อยเนี่ยความกลัวเรื่อง recession จะมาและสุดท้ายก็จะมามามากินตัวสผอยู่ดีมันเหมือนกับงูกินหางอะนะครับหรือว่ามันมันมันเป็นอะไรที่บล็อกราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยสผเล่นยังไงก็ตามเนี่ยผมว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไม่น่าถึงหมายความว่าเราจะมีโซนขายสผได้เนี่ยราวๆราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับเพราะฉะนั้นคนเล่นสผอาจจะต้องระวังตรงนี้นิดหนึ่งยกเว้นอย่างเดียวคือ อยู่ดีๆมีสถานการณ์อะไรไม่รู้ทำให้น้ำมันพุ่งไม่หยุด เมื่อถึงเวลานั้นอาจจะค่อยมาปรับกันแล้วกันแต่ว่าบนสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยผมว่าไม่จุดขายจริงๆอ่ะร้อยสามสามร้อยเจ็ดสิบสามร้อยเจ็ดสิบสี่ก็น่าจะน่าจะโอเคนะครับก็ก็จะประมาณนั้นนั้น ในแง่พอร์ตโดยสรุปโดยรวมเองฝากไว้เรื่องของตลาด แนวรับสำคัญหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งห้าห้าศูนย์เอ้ยหนึ่งห้าห้าศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ ผมเชื่อว่าไม่น่าหลุด นะครับไม่น่าหลุดแล้วก็ในตัวของตัวการลงทุนนะครับกลุ่มที่ยังต้องระวัง นะครับจะเป็นกลุ่มพวก กระทบจากจีนอย่างเช่นอิเล็กทรอนิกส์ นะครับแล้วก็บางกลุ่มนะครับที่เป็นปิโตรเคมีพวกปิโตรเคมีแล้วก็โรงไฟฟ้ายังต้องระวังกลุ่มอื่นๆไม่ได้มีประเด็นอะไรเล่นนะครับงบไตรมาสที่สามออกมาเนี่ย ไม่ค่อยน่าจะสวยอ่า selective ได้บางตัวอย่างที่เห็นบนหน้าจอเนอะพอจะเล่นได้บางตัวนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางดาโอเองก็เริ่มจะมีการส่งพวก earning preview ให้กับให้กับหลายๆท่านดูแล้วนะครับก็คอยไปดูกันแล้วกันนะครับกับเรื่องของผลประกอบการที่เขามีการคาดการณ์กันนะครับหลายๆตัวก็ก็จะออกมาดีหลายๆตัวก็ไม่ค่อยดีส่วนเรื่องของน้ำท่วมนะครับก็ไม่น่าจะ วิตกกันมากนะครับแม้ว่าปริมาณฝนของปีนี้จะใกล้เคียงกับปีห้าสี่ นะครับแต่ว่าในแง่ของปริมาณน้ำของเขื่อนเนี่ยก็ถ้าเกิดเทียบวันที่เจ็ดก็คือเมื่อวันศุกร์กับปีห้าสี่ในวันเดียวกัน จะพบว่าภาคเหนือยังมีรูมหรือว่ามีมีมี spare อยู่เยอะ spare คือมีช่องว่างให้เก็บอีกเยอะตัวที่ที่หนักไปแล้วเนี่ยก็คืออีสานที่เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับเพราะอีสานน้ำน้ำเยอะมาตั้งตั้งเป็นเดือนสองเดือนแล้วส่วนภาคกลางเนี่ยน้ำในเขื่อนเนี่ยเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าตอนนี้ตัวกรมชลเองพยายามจะสู้ก็คือพยายามจะยันน้ำไว้ที่เขื่อนก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะหมดฤดูกาลแล้วนะครับอีกไม่กี่อาทิตย์เองอีกไม่กี่วันน่ะมันจะหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการการให้ปริมาณน้ำเหนือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างอย่างป่าสักเนี่ยขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ก็คงมองอย่างที่ที่บอกนะครับเพราะว่ามันอีกไม่อั้นอีกไม่กี่วันเองนะครับก็จะจบแล้วเพราะตรงนี้ก็เขาพยายามจะสู้กับน้ำไอ้ที่ท่วมกรุงเทพเนี่ยมันเรื่องของฝนแล้วก็ความสามารถในการจัดการน้ำมากกว่านะครับที่จะเป็นเรื่องของน้ำหลากนะครับอ่ะมันเรื่องของน้ำท่วมเองนั้นเนี่ยหุ้นก็ไม่ค่อยผมอยากจะบอกว่าวันนี้เราอาจจะเห็นหุ้นทัสโก้ขึ้นแต่จริงๆน้ำท่วมไม่นานไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับแล้วก็ในตัวที่เป็นอ่าอย่างเช่นพวกอ่าวัสดุก่อสร้าง นะครับไม่ต้องไปกลัวเขาครับไม่หรือว่ามันจะบวกเพราะว่าแม้กระทั่งดูโฮมอ่ะ ยังท่วม นะครับดูโฮมยังท่วมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ห้างท่วม
ของเขาก็ต้องเอาตัวรอดของเขาก่อนนะครับก็ก็เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็ถือว่าไม่น่ามีอะไรนะพื้นอย่าไปเล่นหุ้นน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
story น้ำท่วมผมว่าอย่าอย่าใช้เป็นประเด็นในการเล่นหุ้นมากเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นประโยชน์แล้วก็น้ำท่วมคราวนี้เนี่ยไม่ได้ท่วมนานมาก นะครับแล้วก็ไม่ได้ท่วมเยอะเหมือนกับปีห้าสี่เพราะเนี่ยผลประโยชน์ก็ไม่น่าจะได้อะไรเยอะเท่าไหร่นะครับอ่ะนี่คือมุมมองของทางทางผมเองนะครับ
อืม ค่ะ อ่ะฟัง YouTube กับฟัง Facebook ถามฟัง Facebook ถาม ซี พี โอ จะรับคืนตอนไหนดีคะ หุ้นซี
โอ้โห
พีออ
เป็นหุ้นที่ <tsk> ต้องยอมมาเลือดสาดครับ คือหลุด หลุด
ค่ะ
หลุด คล้ายๆกับ คล้ายๆคาราบาวครับ หลุด ห้าสิบแปด มาปุ๊บลงต่อมา อ่ะ คาราบาวหลุดร้อยมาแปดสิบ ไอ้นี่หลุด ห้าสิบแปด มา ห้าสิบห้า มายัน ห้าสิบห้า อยู่ไม่อยู่อีก มา ห้าสิบสาม คือผมว่ามุม มุม ซี พี ออ เองเนี่ย เป็นยังเป็นมุมที่ถามว่าราคานี้เป็นโอเคไหม ผมว่าดู ดูจากผมเองนะ ผมยังไม่ ไม่ค่อยกล้า แต่ไม่ ไม่ ไม่กล้าซื้อนะ แต่ว่าคนที่มีอยู่ ผมว่ายังไงก็ตามต้องกัดฟันถือครับ ต้องกัดฟันถือต่อไปแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ
โอเคอ่ะกับฟันถือต่อนะต้องทนอ่ะทีนี้ในฝั่ง YouTube ที่เข้ามานะฮะในตอนนี้อ่ะเจ็ดร้อยกว่าท่านนะฮะของ Facebook พันกว่าท่านทีนี้ในส่วนของ YouTube มีคำถามหุ้นไฟฟ้าค่ะคือหุ้นกราฟจะมีโอกาสหลุด
ครับ
สี่สิบแปด บาทไหมฮะหุ้นกราฟเอเนจีจะหลุดไหมฮะ
คือ
สี่สิบแปด บาท
จุดที่ผมให้ไปซื้อหุ้น Gulf Energy เนี่ย แถวๆนี้แหละ สี่สิบแปด บาท ถามว่าหลุดไหม ผมเชื่อว่าตอบ ตอบยากว่าหลุด ตอบยากว่าหลุดไม่หลุด เพราะว่าสถานการณ์วันนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนแก๊ส ต้นทุนอะไรก็ตาม ถึงแม้เขาจะบอกว่าต้นทุนพวกนี้มัน มันอาจจะมีผลบวกต่อเขา หรือ หรือเรื่องเงินบาทอ่อนนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของดอกเบี้ยที่ขึ้นเนี่ย มันกระทบต่อทั้งการ valuation แล้วก็การทำ เอ็ม แอนด์ เอ ในอนาคตของโรงไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แต่ผมมองว่าสำหรับผมเองนะ หลุดไปได้ก็ลงไม่ลึกนะครับ เพราะฉะนั้นจุด สี่สิบแปด บาทเป็นจุดสำคัญ แล้วก็ยังเชื่อว่าจุดทอนโซนเนี่ย สี่สิบแปด บาทเนี่ยเป็นจุดที่ซื้อได้ครับ ตัว Gulf Energy แล้วก็คนจะเล่น Gulf Energy เล่นรอบนะครับ ผมว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะซื้อเขา แล้วก็ทนถือนิดนึงนะครับ มันก็จะเป็นอย่างที่ทุกครั้งอ่ะ จะเด้ง จะเด้ง จะเด้งอะไรอย่างนั้น Gulf Energy ถือว่ามีความสตรองด้าน ด้าน Finance Finance ค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับคนอื่นครับ ติดไปก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเหนื่อยนะครับ เห็นไหมว่าแนวรับของเขาเนี่ย สี่สิบหก ถึงไปถึงหลุด สี่สิบแปด ได้ก็โซน สี่สิบหก นั่นแหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ก็อย่าไปคิดมากครับ ตัวนี้ครับ
โอเคอ่ะนี่หุ้นในกลุ่มการเงินนะฮะเป็นยังไงสะบักสะบอมเงินไหมฮะ เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ติดรออ่ะถามมาให้ครบเลยฮะ
เป็นผมผมไม่ อ่ะ จริงๆ พวกนี้อะสวัสดิ์ก่อนดีกว่า ใช้สวัสดิ์เป็นตัวแม่ สวัสดิ์จริงๆเรามีในพอร์ตนะ เรามีในพอร์ต ถามว่าเราสบายใจไหม ไม่สบายใจครับ ไม่สบายใจอยู่อย่างหนึ่ง ให้ดูนิดนึง ไม่สบายตอนเช้า
ไม่สบายตอนเช้า
ไม่สบายใจตอนเช้า นี่ครับ
ค่ะค่ะ
คือกลุ่ม กลุ่มเอ็ม
เอ้ย
กลุ่มการเงินต้องยอมรับว่าวันนั้นน่ะ
กดดอกเบี้ย
วันนั้นน่ะดูเหมือนมันจะเด้ง แต่มันจะเด้ง แต่ปรากฏว่าเด้งวันเดียวเลย แล้วก็จบเลย เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อหุ้นวันที่หกเนี่ย วันนี้กุมขมับแล้วนะครับ เราก็เหมือนกันนะครับ เราก็คิดว่า เอ้ย เด้งนะ แล้วจะจบ อ่ะ นี่ครับ ออมสินเล็งตั้งบริษัทลูก สินเชื่อส่วนบุคคลปีหกหก กดดอกเบี้ยเงิน ดอก กดดอกเบี้ยต่ำกว่าตลาด ห้าเปอร์เซ็นต์ อุบพันธมิตรใหม่ เห็นจำได้ไหมครับ ข่าวนี้เคยเป็นข่าวที่ทำให้ เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ลงไม่เป็นท่ามาเรียบร้อยแล้ว เอ็ม ที ซี สวัสดิ์ลงไม่เป็นท่ามาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับ มันคือ player ที่เข้ามาแล้วทำให้กดดอกเบี้ยในตลาดลง แถมดอกเบี้ยในตลาดที่ต้องไปกู้เพิ่มขึ้นอีก นี่ครับเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะมีการหลุดโลเดิมไหม อาจมีความเป็นไปได้นะครับ อาจมีความเป็นไปได้ คนที่เล่นกลุ่มการเงิน เฉพาะ เอ็ม ที ซี สวัสดิ์นะครับ เป็นตัวที่อาจจะต้องระวังนิดนึงนะ ว่ามันจะหลุดนะครับ ติดลงติดล้อพวกเช่าซื้อนะครับ อะไรทั้งหลายเนี่ยหลุด แต่นะครับ แต่ระวังอยาก อยาก อยากให้ยกเว้น อยากให้ยกเว้น เค เค พี กับ กับ Tisco นะครับเพราะสองตัวเนี้ยเขา
ทิสโก้
เขามีความแข็งแรงอยู่แล้ว แล้วก็สองตัวเนี้ยเป็นสองตัวที่จ่ายเงินปันผลดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยมันจะลงได้ไม่มากนะครับ พอเงินปัน พอยิวเงินปันผลได้เนี่ย คนจะกลับเข้ามาซื้อ อย่าง เค เค พี เนี่ย ผมว่าลงอาจจะ หกหก อย่างเงี้ย ก็ต้องซื้อแหละ อะไรอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยกเว้น เค เค พี Tisco เอ่อ เค เค พี Tisco นะครับ ที่จะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ก็ ก็แยกแยะกันนิดนึงครับ
อ่ะได้ค่ะก็แยกแยะธานีด้วยโดนด้วยหมดเลยนะฮะสะบักสะบอมมาทั้งทุนฝักค่ะ
หมดฮะหมดฮะ พวกนี้โดนหมดฮะ พวกปล่อยเช่าทรงเช่าซื้อโดนหมดฮะ
พวกฝัก ปล่อยเช่าซื้อโอเค
โดนหมดครับ พวกนี้นะครับ
อ่ะ อ่ะสะบักสะบอมไม่ต้องไปช้อนเลยใช่ไหมฮะกลุ่มนี้
คือ คือ
ไม่ต้องไปถัว
จำได้ไหมครับว่าพี่ม่อนเคยถามเรื่อง เรื่องภาวะธุรกิจกับการเงินเนี่ยของผมมามาสองอาทิตย์ติดกันที่ผมจำได้ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าภาวะธุรกิจพวกนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมครับ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ผม ผมจะพูดตอบเหมือนกับตอนนั้นบอกว่าคุณเคยเล่น พี อี ที่ เจ็ดสิบ เท่า แต่ตอนนั้น growth ของคุณน่ะคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ค่ะ
แต่วันนี้ growth ของคุณน่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเล่น พี อี หรือ Price per book ครึ่งเดียวของที่คุณเล่น ราคาหุ้นคุณจะเหลือครึ่งหนึ่งของที่คุณเล่นเหมือนกัน หรือต่ำกว่าด้วย เพราะว่าภาวะธุรกิจมันไม่ได้ดีเหมือนเดิมไหมครับ นี่แหละ ภาวะธุรกิจมีผลต่อหุ้นกลุ่มนี้มากๆ ที่เคยเล่น พี อี สูงๆ มันก็เลยถูกลดทอนการเล่นลงมานะครับ ไม่ใช่ว่ากำไรจะไม่โตนะครับ กลุ่มพวกนี้กำไรยังมีการเติบโตอยู่ แต่ growth เนี่ยมันไม่ใช่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหุ้นก็จะลงมาเหมือนกันนะครับ
ค่ะจากที่เคยเอ่อเขาเรียกว่า
สูง
สูงแล้วฮิตแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่ดีสำหรับนักลงทุนในยุคในช่วงหนึ่งนะต่อต่อไปก็ช่วงนี้ดอกเบี้ยมันขึ้นแล้วนักลงทุนก็หมดยุคด้วยเนาะ
สูงครับ ใช่ ใช่ครับ แล้ว แล้วที่สำคัญก็คือว่าเขาอะไม่ได้จ่ายเงินปันผลให้กับ อ่า กับผู้ถือหุ้นเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีตัวช่วยไง
ถ้าติดแล้วก็ มันไม่ได้อะไร
เออมันติดแล้วมันไม่ได้อะไรไง มันติดแล้วมันไม่ได้อย่างที่บอก เค เค พี ทิสโก้เหตุผลที่ทำไมราคาลงไม่แรงแล้วลงแรงก็กลับเร็ว เพราะว่าเขามีปันผลอยู่ครับ พวกนี้เขาจ่ายผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นมาสม่ำเสมอ
อืม
นี่คือคีย์สำคัญนะครับเวลาเราจะดูว่าหุ้นเนี่ยที่เจอวิกฤตเนี่ยเจอเจอปัญหาอะไรแล้วเนี่ยไม่ใช่ดูในเชิงของราคาหุ้นหรือดูกำไรอย่างเดียวต้องดูผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นด้วยถ้าผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นผู้บริหารหรือกรรมการบริษัทนั้นๆเนี่ยสามารถจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นได้เนี่ยในระดับที่ดีสม่ำเสมอเนี่ย มันเป็นการการันตีอย่างหนึ่งมันเป็นการคอมมิตมันเป็นการสัญญาอย่างหนึ่งว่า ธุรกิจผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นพวกนี้ส่วนใหญ่เราจะลงไม่แรงไปดูได้เลยครับหุ้นที่มีการจ่ายเงินปันผลในระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยราคาหุ้นจะลงได้ไม่ไม่ค่อยแรง นะครับหรือแรงก็ก็ก็จะมีแรงซื้อกลับนะครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับยกเว้นเอ็กโกราชนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยภาวะอุตสาหกรรมเขาเปลี่ยนมันก็เลยกลายเป็นว่าราคาหุ้นมันเลยลงมาลึกแต่ว่าตัวทั่วๆไปจะไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นครับ
อืมได้ได้ไอเดียนะสำหรับท่านที่เคยตามได้ตามกินตามมีนะฮะสำหรับหุ้นในกลุ่มการเงินนะฮะ
ครับ ครับ
รอบนี้จบแล้วนะฮะขอบคุณมากเลยค่ะพี่อุ๊ดขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อ่าก็เคลียร์หัวใจของนักลงทุนแต่ละท่านนะฮะในวิธีการ อ่าคิดและตรึกตรองแล้วทำไงกันดีล่ะอืม อ่ะ